ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
หนุ่มศรรามฟาดแรงถึงน้ำฝนทวีพรกลางวงสื่อ หลังถูกมองเกาะกระแสทั้งที่จบกันไปนานแล้ว หลังจากมีข่าวออกมาว่าหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และภรรยาสาวติ๊กกนิษฐรินเทพิทักษ์หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นมีการหย่าร้าง แถมเปลี่ยนนามสกุลกันแล้วจริงๆ ซึ่งหลังจากมีข่าวเมาท์มอยดังกล่าวออกมา ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีการชี้แจงอะไรกับข่าว ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ มีการออกมาไลฟ์สดร่วมกันบ้าง เหมือนจะเป็นการสยบข่าวลือไกลๆ จนกระทั่งทำเอาหลายคนถึงกับช็อกไปตามๆกัน เมื่อหนุ่มศรรามได้โชว์ใบหย่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับอดีตภรรยา เนื่องจากมีคนมาตามทวงหนี้ถึงบ้าน และต่อจากนั้นก็เกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย จนสุดท้ายหนุ่มศรรามก็ได้ unfollow ไอ จี อดีตภรรยาสาวติ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าทุกโพสต์ก่อนหน้านี้ สาวติ๊กจะแท็กชื่อ ไอ จี ตลอดก็ตาม และไม่รู้เป็นเพราะการกระทำของเธอที่ปรากฏผ่านสื่อหรือไม่ ทำให้หนุ่มศรรามยากเกินจะรับไหวแล้ว ซึ่งทำเอาหลายๆคนถึงกับจับตามอง เมื่อทางด้านน้ำฝนทวีพร อดีตคนรักของหนุ่มศรราม ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์ใจคน แฮชแท็ก การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ สวัสดีเดือนตุลาคม ขอให้เป็นเดือนที่โชคดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ กัลยาณมิตรทุกคน ซึ่งดูเหมือนว่า แฮชแท็กของสาวน้ำฝนนั้น จะคล้ายคลึงกับหนุ่มศรราม ทำเอาชาวเน็ตอดที่จะลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง จากนั้นสาวน้ำฝนได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวความสัมพันธ์กับหนุ่มศรราม โดยเจ้าตัวเล่าว่า ตอนนี้หลังทราบข่าวเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวของพี่หนุ่มศรราม ส่วนตัวก็อยากจะขอส่งกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพี่หนุ่มศรราม และทางติ๊กบิ๊กบราเธอร์ รับไม่ติดใจเรื่องราวในอดีต เพราะเคลียร์กันไปหมดแล้ว ต่างฝ่ายต่างขออโหสิกรรมให้แก่กัน ส่วนสาเหตุที่ปล่อยวางได้นั้น เพราะธรรมะช่วยเยียวยาและทำให้ปล่อยวางได้ ปาดตามใจให้ฝ่ายชายหลังโสด ส่วนว่าจะสานสัมพันธ์ไปยังไงนั้นเป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้ยืนยันแค่พี่น้อง ส่วนที่มีหลายคนจับตาว่าตนและพี่หนุ่มเหมือนคุยกันก็เป็นเรื่องปกติเข้าใจได้ เพราะเราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้ เผยตอนนี้มีหนุ่มนอกวงการดูใจอยู่ แต่ยังไม่พร้อมเปิดตัว เชื่อหนุ่มคนใหม่เข้าใจมีข่าวกับอดีตคนรัก ในเวลาต่อมา หนุ่มศรรามได้ออกมาเปิดใจกับการได้เจออดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ พร้อมทั้งเปิดใจถึงสาวน้ำฝนทวีพรว่า เจอติ๊กก็ปกติเหมือนเดิม ส่วนที่เขาขอบคุณที่ให้โอกาสเจอ มันเป็นเรื่องของพ่อแม่อยู่แล้ว ส่วนเรื่อง unfollow ไอ จี ก็ต้องทำให้เขาใหม่ เพราะว่าจะได้อัปเดตพัฒนาการของเขา เริ่มทำเองหมดครับ แล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วย ส่วน ไอ จี อันใหม่ เวลาเขาโตจะได้เห็นพัฒนาการของตัวเขาเองด้วย ทำไว้ให้ลูกครับ ก็จะมีรูปเก่ามาลงด้วยครับ ซึ่ง ไอ จี นี้ก็จะมีทั้งผมถ่ายเอง และมีคนช่วยถ่ายด้วยครับ เริ่มทำรายการในช่อง YouTube ด้วย ก็ไม่ใช่จริงจังหรอกครับ แต่ผมว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็ทำกันทุกคน เก็บไว้ให้ลูกดูตอนโต ไว้ดูพัฒนาการของเขา ตอนเด็กๆแฟนๆ ก็จะถามว่าทำไมปิดช่องคอมเมนต์ ต้องขออนุญาตเรียนว่าวีจีเล็กมาก ทางช่อง YouTube เลยขอให้ปิดคอมเมนต์ก่อน การแสดงความคิดเห็นก็จะมีผลกระทบต่อเด็กต่อลูก อาจจะทำให้เขาโตอีกสักพักหนึ่งก่อน แต่เข้าไปกดไลค์ได้ ส่วนคอนเทนต์ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ไปไหนก็ไปด้วยกัน ถ่ายด้วยกล้องมือถือง่ายๆ และเอามาตัดต่อ ไม่ขอยุ่งกับน้ำฝนทวีพร ผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวครับ คิดว่าเขาจะเอาชื่อเราไปเกาะกระแสไหม ไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ตอบครับ พยายามทำหน้าที่พ่อให้ดี ไม่ใช่พยายามครับ เป็นหน้าที่พ่ออยู่แล้ว ถามว่าดูแลตัวเองยังไง ก็ปกติอยู่แล้ว ไม่ได้เกินเลยจากชีวิตประจำวัน มีเวลาก็พาลูกพาแม่ไปกินข้าวปกติครับ ถามว่าจัดสรรเวลายากขึ้นไหม ก็ไม่ยากครับ มีลูกมาปีครึ่งแล้ว ซึ่งงานละครผมก็รับมากขึ้นมานานแล้วครับ ทำงาน สามสิบ ปี ทำงาน เจ็ด วันตลอด